เดี๋ยวเอายาหม่องทาคุณ เออ วนรถกันเด้อครับเด้อ นี่เอาวิ่งมาแล้ว จอดรถไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน คนก็ยังบ่ทันสะดวกเลยครับเด้อ นี่ครับแม่โม่ครับ ครับ แม่โม่อยู่ปัดสีแดงเขียวอิงติง ครับ ลูกชายก็อยู่คนละมุมละแก เดี๋ยวพระคุณตั้งฮ้านก่อนครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คนบ่ดื้อเอ้ย เฮ้ยล่ะ ขากล้องมันก็เนี่ย แป๊บหนึ่งเด้อ พระคุณยังบ่ทันได้สะดวกนะครับเด้อ ขออภัยแม่ๆ หลาย กินนมพร้อมบ่อ้วน ใจเย็น ใจเย็น กินนมพร้อมเลย ขอบคุณครับ ครับบอย สวัสดีครับ สวัสดีก่อนนอนเร็ว ง่วงขึ้น โอ้ มา ออกมา เอามาพอ มาคุยกับแม่ๆต่อครับ คนก็เลย บ่ได้คุยกับแม่ๆเลยสบนมให้ลูกชายไปก่อนเวลาเลยครับ วันนี้ก็เลยดึกแน่หน่อยขอโทษขออภัยหลายๆครับ ว่า ไม่ไปรบกวนพ่อเสียมเพิ่นปิดประตูแล้วก็เลยเอิ้นมาใส่หลาน ให้เพิ่นเปิดไลฟ์ให้ครับ กับสวัสดีตอนแลงครับส่งลูกชายเข้านอนนะครับเด้อ ครับพวกคุณก็จะบ่ได้ไล่หลายครับเพราะว่าพวกคุณ ให้ เด็ดท้องครับเจ็บท้องน้อยๆครับคุณแม่ไปกินเอนตาซินแล้วก็ยังบ่ทันหาย ลำไส้อักเสบบ่ ครับกินข้าวยังน่ารัก ครับเลยเอ้ยอ้วนพอกินแล้วครับพอคุณเพิ่นไปซื้อแตงครับ แตงมาแก้วปลาร้าครับที่แม่ๆเพิ่นสั่งมาให้ครับเบิ่งไว้แม่ไอ้ แม่ตุ้มหม้อกับปลาร้าบองครับนี่พวกคุณก็เลยไปกินกับข้าวเหนียว ที่แม่สมมันเอามาจากบ้านครับขอบคุณที่ไล ให้ดูนะคะครับผม ปวด มาก ต้องพัก ค่ะครับผมเป็นหยังครับพอ ครับพอคุณไปซื้อเอนตาซินมากินอยู่ครับนี่ เด็ดๆอยู่หน่อยๆแต่ พาเมโมอาบน้ำแล้วก็มาหา แล้วก็เลยพาอาลาย่างหน่อยหนึ่ง ครับก็เลยกินเอนตาซินไป2 เม็ดแล้วครับก็เลย หลังจาก กินข้าวไปเมื่อกี้นี่ก็เลยกินไป2 เม็ดก็เลยไปพ่อเสียมันเปิดไล่ให้ครับ ครับเป็นเด็ดๆน้อยๆครับก็บ่ เป็นบายก็แรกนะครับคุณแม่ก็คุยกับแม่ๆไปได้อยู่ว่าแต่ดิดๆนะครับ พอคุณก็เคย ว่า ไปให้ ขึ้นไปนอนก็สิเอา ก็ก้อผ้าเหน็บเอ็นท้องนะครับเพราะว่า พอคุณเฮ็ดงานหนักก็เอ็นท้องตึงนะครับคุณแม่ พอคุณก็ใจ เห็นไอ้ ช่วงจังหวะนี้อยู่เข้าใจ พอคุณเคยเอา ก็ก้อพันผ้านะครับคุณแม่ก็ นอนลงน้อยก็เอ็นท้องเขาสิได้ หย่อนลงนะครับเป็น คุณเคยเป็นหลายเที่ยแล้วก็เข้าใจครับ กินเอนตาซินไปแล้ว4 เม็ด 2 ครั้งแล้วนะครับก็เป็นอย่างนั้นครับก็เลย ก็เล่าให้แม่ๆฟังไปนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าพวกเขาบ่ปานใดครับ ครับมีกรด ในกระเพาะแม่นอยู่ครับไป แต่ว่ากับพวกคุณก็เคย แค่เด็ดๆแน่พวกคุณก็ เอาผ้ารอง ท้องนะครับ นอนคว่ำลงนะครับ คุณแม่อินท้องนี่ก็ได้คว่ำลงเฮ้ย ยังอยู่ละอ้วน คือบ่เห็นมีหมา เอ้ย หางสีฟ้า น้องหมายังมาหยอกกันล่ะ พี่แจ็คบ่ พี่แจ็คมาหยัง พี่แจ็คบ่มาหาหลาดอก พี่แจ็คไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว มาหยอกกันหลาเด้อ <coughs> อะไรนี่หยัง <laughs> พอคนคือบ่เห็นมีเห็นนี่หยัง ตกใจอะไรครับ <laughs> โอ้ย โห กลางเลย จากพอคนก็แนมบ่เห็นคือกันครับ ทางผลก็ว่าบ่มีหมานะ จักเห็นอีหยังดอก <laughs> แน่ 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 อะไรเห็นอีหยังอยู่ล่ะ <laughs> หันหน้ามาหาแม่เร็วๆๆๆ อะไรบ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน อะไรบ่ต้องย้านดอก มาพี้ แน่ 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 นี่ไปหยังฟาดหยังใส่ เดี๋ยวพอคนสิไปไหน ไปฉายไปง่องด้วยมึงครับ อย่าเป็นงูเงี้ยวเกี่ยวกับปอมครับคนนี้ ทำมาว่าทันได้นอนเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อาลาพ่นดินไปใส่นะ <laughs> เดี๋ยวไปกันไว้ครับพวกนี้ เสียงอ้วนเป็น นี่อะไร มาไปยังนะ ที่เกิดไป เกิดมาหา เกิดมาดอก ไปไป ไปข้างหลังมาเนี่ย ที่เรื่องยาว ที่มาที่ข้างหลังมา ที่มา เออ บ่มีหยังดอกตกใจที่ดอกครับคุณแม่เพราะว่า หมาควันเขียวมันเคยมานะแต่มันก็เลยตกใจสิครับปกติพอคนไปเช็คเรียบร้อยครับบ่มีหยังครับ บ่มีหยังดอกข้างคอกปลอดภัยไว้ก่อนครับ <laughs> นะตายายก็ยังมาหยอกมาหยาลาลาเด้อลาสินอนได้ ตายายก็พักผ่อนลาลาก็พักผ่อนครับ มีงูไหมครับบ่มีหยังครับคุณแม่ ปลอดภัยครับบ่มีหยังครับพวกคุณเอาไป ใส่สายไว้ชองซองมือแล้วครับ บ่มีหยังดอกครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคือ ไอ้เอาดินคือใส่นะแต่ว่าพวกคุณก็เอาไปสายซองมือแล้วครับบ่มีหยังครับปกติ ครับ หันหน้ามาพี่อ้วน ทีนี้เงารถสุกแล้วว่าเนี่ยรถใส่ไอ้ พอสินทรัพย์เพิ่นไปไว้นั่น <laughs> หันหน้ามาพี่อะไรคนเก่งคนเก่งนะบ่ต้องย้านบ่ต้องย้านอยู่นำพ่อ พี่แจกเพิ่นบ่มาดอกพี่แจกเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นดอกเพิ่น ไป คนละทางแล้วบ่ต้องมาหยอกกันลาดอก มีเขียวยังไม่กลับดี ครับพรุ่งนี้ครับคุณแม่พรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เพิ่นตักบาตรครับคุณแม่ตักบาตรแล้วก็เก็บสิ่งเก็บของซอยพี่ซอยน้องครับคุณแม่ ครับแต่ว่าแม่สมเพิ่นก็เลยเป็นหลานไผ่เพิ่นก็เลยต้องกลับมาก่อนเพราะว่าแม่สมเพิ่นก็สร้างลายเชือกเพิ่นก็ เป็นหลานครับเป็นหลานไผ่ครับเพิ่นบ่ได้เป็น เครือญาติจริงๆครับเพิ่นเป็นหลานไผ่ซื่อๆครับเพราะว่าแม่ยายเพิ่นก็อยู่พุ่นครับ ครับแม่เขียวก็ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคุณแม่ ว่าหลาน พ่อคุณจริงๆก็ต้องแม่เขียวก็ต้องไปซอยกันครับ ที่เขาที่เล่าเนาะก็ต้องพรุ่งนี้เจอกันกับแม่เขียวครับ ครับอาจจะเป็นช่วงแรงบ่ล่ะครับคุณแม่แต่แม่เขียวประมาณจากบ่ายๆ เที่ยงๆมันก็จะได้เดินทางมาครับสำหรับก็สิพ่อแม่ๆครับช่วง ส่งลูกชายเขานอนหมดแล้วครับเพราะว่า เพิ่นก็สิเก็บสิ่งเก็บของแล้วก็สิเอากระดูกไปบรรจุครับพรุ่งนี้ครับตักบาตรแล้วนะครับคุณแม่คนอีสานก็เป็นแบบนั้นนะครับคุณแม่ บ่คือคนไทยครับ เป็นไทยภาคกลางบางอย่างก็อีกไปคนละอย่างครับ เตียงสร้างสองเชือกเมื่อยเลยครับแม่นอยู่ครับ นี่พอคุณก็ยัง <laughs> เก็บขยะสุมขยะกับพอเสียนอยู่บางคำนี่ครับ ครับอันนี้ก็พาลูกชายก็เอาเมโมมาเข้า พะเนียดแล้วก็ดอกเห็ดแล้วก็ พาหลานย่างไปฮอด ไอ้ ทาง บ้านแม่ค้อนก็ออกไปหาหม่องช่วง ตรงข้ามกับเฮียนพี่เลยก็เลยว่าบ่ไปเพราะว่า ไอ้ สร้างทั้งมีดอกของ บ้านพ่อเสือพ่อสิงห์น่ะเพิ่นบ่สบายนะพ่อคนก็เลยบ่กลับไปไกลเพิ่นพอดีคุณหมอเพิ่นมาตรวจนำ พ่อคนก็เลยกลับคืนครับ เลยกลับมาซอยเก่าตีกลับมาเอา ไอ้ ผู้ค่ำครับก็เขากลับคืน เพราะว่าที่ย่างไปไกลก็เลยว่า ก็ safe ๆนะครับคุณแม่เพราะว่าช่วงนี้ก็ ระวังครับ ครับ สวัสดี ครับแม่ครับสวัสดีครับแม่นายนาครับแม่นายนาพอคนได้รับไปด้วยครับกล้วย3ถุงเดียวพรุ่งนี้ครับจากช่องวันชัยครับพอคนได้รับแล้วครับกล้วย3ถุงแต่ว่าพอคนก็ยัง ครับนี่ครับนี่กล้วย3ถุงเดียวก็แม่นายนาครับนี่ ครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กินครับพรุ่งนี้ให้ลูกชายกินกับแม่โม่ครับ ครับช่วงนี้ครับ สุกเป็นบางหวีครับบางบีกับท่านสุกดีครับจะเป็นพรุ่งนี้ครับจะได้กินครับขอบคุณแม่น้อยหลายๆครับที่ กินเกียร์ดูแล ลูกชาย ซอยพ่อครับขอบคุณก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพ่อคุณจะเอาให้กินครับให้แม่กินน้ำลูกกิน พร้อมกันเลยครับแม่น้อยหนาครับขอบคุณหลายๆครับ ครับกล้วย3ถุงครับจาก ช่องน้ำฝนครับเพิ่นเอามาส่งให้ครับขอบคุณครับขอบคุณขอแล้วขอบคุณอีกครับให้แม่น้อยนา โอ้งวดหน้าได้หลายกว่าเก่าเลยครับเด้อแม่น้อยนาครับ ครับ ฟังป่วยกันหลายเชือกเลยนะแม่นอยู่ครับคุณแม่มื้อนี้พอคุณถามไอ้ ควันเกี่ยวตานะ นายแม็กครับเพิ่นว่าสร้างแสดง3-4ตัว <laughs> รอบบ่ายครับ แต่ว่าตอนเช้านี่ ก็นักเรียนก็หลายแต่ว่า ถามนายแม็กว่าหมานบ่ก็เลยถาม ว่าบ่หมานดอกตอนเช้าครับเพิ่นหมานช่วงแลงเพิ่นว่า แม่ใดดอกเพิ่นให้คะแนน <laughs> เพิ่นเอ็นดูแซวสร้างว่าสร้างบ่หลายเชือกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ต่างคนช่วงนี้ safe ครับคุณแม่ ก็ระวังความปลอดภัยแต่ละเชือกเนาะเพราะเพิ่นก็เห็นบ่เพราะเพิ่นก็ว่าก็สะดวกก็ไปบ่สะดวกก็ safe ลูกชายกันครับ ไปทางแสดง ที่พออามมาแล้วเพิ่นไปไสน้อ ครับทางไปแสดงแล้ว ลอยล้อแม่ครับลอยล้อครับคุณแม่ เห็นบ่พี่จึกเพิ่นก็มาอยู่นี่ครับไอ้ที่ดอสุอิหยังนั่น ครับเพิ่นก็อยู่นำไอ้ น้ำเพชรนี่ครับ นี่มาอยู่นำกันนี่ ครับไปแสดงน้อยครับแม่นอยู่ครับคุณแม่ ก็ วันพฤหัสเพิ่นแหล้วครับแม่เจียวเพิ่นมาครับพระองค์ก็จะได้พาหลาไปทำงาน ก็ซอยๆพี่แสดงครับ ก็ว่าสร้างน้อยก็ลอยล้อก็ช่วงนี้พอคนบ่สะดวกก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ก็แม่เขียวก็บ่ได้มานำก็ ร่วมด้วยช่วยกันครับคนหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งคนหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง พอลูกชายแม่ๆก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ <laughs> แข็งแรงไปหนาครับปิงๆ เต้นกันดันอย่างอย่างเดียวโอ้ยพ่อก็เฒ่าไปหนา ครับจั่งใดก็สู้ๆเนาะคุณแม่ก็ ให้กำลังใจแม่ๆก็ให้กำลังใจพวกคนก็ดีใจหลาย ครับ ยอดทองมา อยู่กับนกแก้วแม่อยู่กับคุณแม่ มือว่างกลางวันนี่ก็ยอดทองเพิ่นก็ จะควรไปธุระอันไหนเพิ่นก็เลยไปแต่น้ำเพชร นกแก้วนะครับ เลยไปแต่เป็นบายเพิ่นมีธุระกับนี่ก็เลยลาบ่ได้ไป เพิ่นก็เลยอยู่กับน้ำเพชรห้องแก้วแก้วอยู่นั่นนะครับคุณแม่ ครับเพราะช่วงนี้เป็นโยนอาหารให้ที่จะบ่ได้ยินเสียงห้อง ครับเพิ่นห้องเพิ่นก็หิวคือว่านะครับคุณแม่เพิ่นให้สัญญาณ ครับเพิ่นบอกว่าเป็น เพิ่นก็ให้สัญญาณจังซั่นนะครับ หายเจ็บท้องหรือยังคะครับก็เดียดๆหน่อยแต่ว่าพระคุณเอายาหม่องครับ ยาหม่องทา ไอ้สายดือนะครับโอ้นี่สายเงินสายดือเนาะ เดี๋ยวพระคุณที่ อีกบ่โดนมานานพระคุณก็จะลง ไหลพระคุณก็สิไปเอา กอผ้าห่มนะครับ แล้วก็นอนเต็งครับนอนเมบลงนะครับคุณแม่พระคุณเคยเฮ็ดอยู่ครับ ให้เห็นท้องพระคุณเข่งนะครับเต็งนะครับ ว่าพระคุณ ทำงานหนักก็เอ็นท้องเลยตึงตึงตึงเขาต้องให้ กดลงจังซี่มันก็อ่อนนะครับเอ็นท้องก็สิแวบหน่อยหนึ่งครับมันก็ หายเจ็บนะครับแต่บ่ปานใดนะครับคุณแม่ปกติอยู่ดีมีแรงอยู่ครับบ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าพระคุณเคยเป็นเรื่อยๆอยู่แต่ว่าพระคุณเข้าใจครับ พระคุณได้ไป ลงไหลแล้วพระคุณก็จะไปนอนเมบนะครับ แล้วก็ห่อผ้าแล้วก็ เอาก็ เอาทอง ห่มใส่กับห่อ ผ้าห่มกอๆครับนี่เดียดๆแน่อยู่ครับบ่ปานใดแล้วครับ ก็สิบ่หนักหนาแล้วครับนี่ก็ พระคุณก็สิไล่บ่ฮอดชั่วโมงนะครับเด้อครับได้ลงไล่ไปพักผ่อน ครับก็ใส่นมให้ลูกได้กินแล้ว ลงไหลเลยก็ได้พักผ่อนครับผมครับบ่เป็นหยังนะครับคุณแม่เดี๋ยวพระคุณดีอยู่ครับ คุณก็ นี่พระคุณลองเอา ปลายนิ้วครับเสียบเข้าสอดเข้าไปในท้องครับ ไอ้ ดิดๆดิดๆอยู่นี่นะแต่ว่าพระคุณเข้าใจอยู่ครับเดี๋ยวพระคุณเนี่ย จะหน่อยพระคุณจะคุยกับแม่ๆก็จะอำลาแม่ๆก็จะได้พักผ่อน ไป ก็ พระคุณเคยเฮ็ดนะครับก็นอนหนีบลงหน่อยหนึ่งเอ็นท้องก็จะได้หย่อนนะครับคุณแม่ถ้าไป ยาหม่องนำครับ ก็ขอบคุณหลายๆแม่ๆให้กำลังใจครับก็ ให้แม่ๆประสบแต่ความสำเร็จโชคดีมีชัยอยู่ดีมีแรง สำหรับพระคุณก็ภาวนาก็ หายมื้อนี้วันนี้ครับให้สะดวกสบาย ครับก็เจ็บๆนี่แน่ครับอ้วนอย่าดื้อนะ พอไป อ๋อ ไม่สบายครับผม ครับ สำหรับลูกชายพ่อคุณก็สู้ตั้งแต่หมดมื้อหมดเว็นแล้ว มื้อนี้ก็ตั้งพอดีครับ ตั้งเมี่ยงขยะเมโมก็เอาเมโมกินน้ำแล้วก็เอากลับมา เอาแม่อาลานะครับ หลังจากนั้นก็เอาอาลาไปอาบน้ำ ก็ออกย่างหน่อยหนึ่งครับ ไปถึงบ้านพี่เลิศครับ พ่อคุณเลยครับ เลยไปซื้อแตงมาแจ่วปลาร้ากัน ก็เลยไปซื้อไปกินมากินนำนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่ให้กำลังใจ เดี๋ยวของแม่น้อยนาครับ พรุ่งนี้เด้อ พ่อคุณจะเอาให้รับลูกชายแม่กินครับ เนี่ยครับ พ่อคุณก็ขอคำว่าครับ กินข้าวแล้วเหรอครับ ครับ กินแล้วครับ พอดีพ่อคุณเอาซื้อแตงครับ มาแจ่วปลาร้าที่แม่ๆ ของแม่นั่นบ่ แม่ส้มบ่ หรือแม่ใดก็ครับ เพิ่นสั่งปลาร้าบองมาให้ครับ อัดกล่อง แต่ว่าพ่อคุณก็กินข้าวเหนียวที่แม่สมเอามามื้อเช้านะ แต่ว่าก็พ่อคุณก็กินน้ำครับ กินยาไปแล้วครับ 4 เม็ด แต่ว่ากินสองครั้งนะครับ แต่ว่าเด็ดๆ หน่อยหนึ่งอยู่ครับคุณแม่ แต่ว่าครับพ่อคุณสิลงไลฟ์แล้วก็สิ ที่พ่อคุณเคยบอก ไปเอาผ้ารองเอ็นท้องก็จะหย่อนลงครับ พ่อคุณเคยเป็นหลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่าเจ็บดีๆ จังซี้นะครับ พ่อคุณก็เลยต้อง ช่วงนี้พ่อคุณต้องลดไอ้เครื่องดื่มออกจักหน่อยครับ เพราะว่าติดๆ บ่เซานะครับ เราก็เซฟเจ้าของเหมือนกันครับคุณแม่ ขอบคุณแม่ๆ ที่ให้กำลังใจทั้งในประเทศและนอกประเทศ ขอบคุณขอคำครับว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เด้อครับ ตอนเช้าครับคุณแม่ แต่ว่าแม่เขียวก็จะมาช่วงบ่ายครับ ที่บ่ได้ไลฟ์ เดี๋ยวพอคุณสะดวกก็จะได้ไลฟ์ครับ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรง บ่เจ็บก็โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ